พรุ่งนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อสม อสส ทั่วไทย รับค่าเสี่ยงภัยโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวดีมาแจ้งอสมอีกนะคะ พรุ่งนี้เลยค่ะ อสม และอสส ทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะคะ จะมีเงินเข้าหนึ่งรายการค่ะ ก็คือค่าเสี่ยงภัยโควิด เข้าบัญชีอสม อสส จำนวน ห้าร้อย บาทค่ะ อสม อสส ทุกท่านที่ได้รับค่าป่วยการก็จะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ได้รับค่าป่วยการ เนื่องจากเหตุใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นไม่ส่งงานไม่อยู่ในพื้นที่ หรือว่าเหตุอื่นๆนะคะที่กรมบัญชีกลางไม่ได้จ่ายเงินมาให้ ก็จะไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดนี้นะคะ และสำหรับคนที่มีรายการค้างนะคะ ก็จะถูกหักอยู่สองรายการค่ะ ย้ำว่าเฉพาะคนที่ค้างเท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีการหักย้อนหลังของผู้ที่ค้างจ่าย หรือว่าหักบัญชีไม่ได้ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ มีคนค้างอยู่ทั้งหมด แปดพันสามร้อยห้า คนค่ะ รายการที่สองที่จะหักก็คือคนที่ค้างจ่ายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ มีจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ ส่วนอสมที่ไม่มีค้างชำระก็ไม่มีรายการหักนะคะ ก็จะได้ไป ห้าร้อย เต็มๆค่ะป้าปอก็ยินดีกับอสมทุกท่านนะคะ เหนื่อยกับโควิดกันมามากแล้วก็ได้รับค่าเสี่ยงภัยกันนะคะ ถ้าหากว่าอสมท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมป้าปอก็แนะนำให้ติดต่อที่ศูนย์ประสานงานในจังหวัดนะคะ ศูนย์ประสานงานนี้จะอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจของทุกจังหวัดเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องโทรไปที่สมาคมให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าคนทั่วประเทศโทรเข้าสมาคมพร้อมกัน หลายคนก็มาบ่นกับป้าปอนะคะว่าโทรไม่ติดโทรยากต่อสายได้แล้วก็หลุด แบบนี้ก็จะได้ไม่รำคาญใจนะคะ ตอนนี้สมาคมก็จัดตั้งศูนย์ประสานงานให้ทุกจังหวัดแล้วนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ